คนแถวนี้เขาก็นับถือผีมาโดนแล้วเนาะ เราก็สิเชื่อว่ามีผีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นแค่ วิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะ นำป่านำเขา นำต้นไม้ มีผีอยู่เบิด ทุกอย่างเลย
เจ้าพ่อครับ ครั้งนี้ผมขอนะครับ เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอะ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราพักช่วงแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนสถานที่กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ป่าอาถรรพ์ที่ผมได้พูดถึงแล้วนะครับ ส่วนทำไมผมถึงเรียกว่าป่าอาถรรพ์นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe ช่องนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป เข้าไปหาน้องๆ isopod ที่ผมมาตามหากันนะครับ แล้วถ้าเจอตัวอะไรแปลกๆ ผมก็จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักพวกเขากันนะครับ โอเคครับ ไปกันดีกว่านะครับ กับพื้นที่ชุ่มน้ำป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาน้อง isopod ที่เราตามหากันนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมได้มาดูแล้วว่า มีน้อง isopod นะครับติดไปกับขอนไม้ที่ผมเอาไปแต่งกรงให้กับน้องเซลฟินนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำช่วงแนะนำสมาชิกในบ้านของน้องเซลฟินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหา isopod กันดีกว่าครับ โอเคนะครับ เราก็มาเจอ isopod ชนิดแรกแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็น isopod ชนิดไหน เขามีตัวสีขาวใสเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเขาลองกลับไปดูนะครับ เห็นหรือยังครับ นี่ครับเอาไอโซพอด โอเค ผมก็ได้เก็บน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาลองดูว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียหรือเปล่านะครับ ถ้าได้เราก็จะได้น้องไอโซพอดสีขาวตัวนี้เพิ่มนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น SP อะไรนะครับ โอเค เก็บของเราก่อน ไป เราไปหากันต่อกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ springtail สีแดงนะครับ เดินมาผมก็มาเจอ springtail สีแดงเห็นไหมครับ ตัวอ้วนๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บน้องเขานะครับ กลับไปเพาะเพิ่มด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ ผมขอตัวไปเก็บน้องก่อนนะครับ โอเคนะครับ จาก ที่ผมลองเขี่ยพื้นใบไม้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอไอโซพอดที่ผมตามหาแล้วนะครับ ซึ่งผมมาเจอในคราวที่แล้วนะครับ ก็คือน้องคนนี้เลยนะครับ ดูเขาวิ่งเร็วมาก จากที่ผมดูนะครับ เขาน่าจะเป็น SP ปาตินนะครับ เป็นพวกปาติน แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นปาตินชนิดไหนนะครับ อาจจะเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าปาตินมีหลายชนิดมากเลย มีทั้ง SP ทุ่งสงนะครับ ที่แยกออกมาแล้วจะตัวขนาดใหญ่กว่านี้อีกนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็จะเก็บเขาไปนะครับ เพราะว่าผมเก็บเขาไปคราวที่แล้วแล้ว เขาเหลืออยู่ไม่กี่ตัวก็เลยจะมาหาเขาเพิ่มนะครับ เพื่อเพาะพันธุ์เพิ่ม โอเค เราเก็บเขาดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาเจอแมงมุมกระโดดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นแมงมุมกระโดดอะไรนะครับ เพราะว่าเขามีลายสีขาวเหมือนหัวกะโหลกที่ หลังด้านหลังเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กๆด้วยนะครับ โอเค นี่เขาลงมาอยู่บนมือผมเรียบร้อยแล้ว สวยและแปลกตามากเลยนะครับ นี่ผมพลิกไม้ผมก็ได้มาเจอกับทากตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเห็นไหมครับ หน้าตามันเหมือนกับแผ่นไม้เลย ทากพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ชื่อแน่ชัดนะครับ เพราะว่าทากมันมีเยอะมากนะครับ แต่สายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่กินเนื้อนะครับ เขาก็จะกินเนื้อสัตว์อื่นเป็นอาหารครับ เป็นทากที่น่ากลัวมากเลยครับ โอเค ดูด้านใต้มัน แปลกมากเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ครับ โอเค งั้นเราปล่อยน้องเขาไว้ใต้เหมือนเดิม ด้านใต้ขอนไม้เหมือนเดิมนะครับ ไปกันดีกว่า ไปเราไปหาอย่างอื่นกันต่อครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาเจอกับ isopod แต่ไม่ใช่ SP ไทยนะครับ น่าจะเป็นจำพวก isopod ทรายนะครับ ตัวเขาจะแบนและกลมกว่า SP ไทยที่สีเข้มนะครับ สีเขาจะสีจางอ่อน แปลกตาเหมือนกันนะครับ สำหรับการเก็บไอโซพอดชนิดต่างๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราหากันต่อกันดีกว่าครับ ให้เขาลงไปพักผ่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอแมงมุมพเนจรตัวใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ในโพรงไม้นี้ เรามาดูเขากันดีกว่านะครับ นี่เลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นแมงมุมพเนจรชนิดไหนนะครับ แต่ใหญ่มาก แมงมุมพวกนี้นะครับ เวลาเราไปเจอในบ้านเราไม่ต้องมาทำอะไรเขานะครับ เพราะว่าเขาจะกินพวกแมลงสาบให้กับเรานะครับ ถ้ามีเขาแสดงว่าในบ้านเริ่มมีแมลงสาบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเก็บเขาหรือเอาเขาลงมาให้ดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ โอเค ผมก็ได้เอาเขาลงมาให้ทุกคนได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ หน้าตาของเขานะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ โอเค ผมดูแล้วเขาน่าจะท้องอยู่นะครับ หรือไม่เขาก็กินอาหารอิ่มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่กลัวหรือไม่ตื่นเราเลยนะครับ เพราะปกติแมงมุมพเนจร เวลาโดนรบกวนก็จะวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เพื่อหนีเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยเขากลับคืนสู่ที่ของเขาจะดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ เอาไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเจอขอนหนึ่งนะครับ ที่น่าจะมี แล้วก็มีจริงๆด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก ก็เป็น พาตินเหมือนกันที่เรากำลังตามหา โอเค งั้นเรามาเก็บเขาก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับ และสำหรับว่าทุกคนคงสงสัยนะครับ ที่ผมเรียกที่นี่ว่าป่าอาถรรพ์ว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมนะครับเมื่อประมาณ 9 ปีก่อนนะครับผม มาพายเรือนะครับกับตากล้องนี่แหละครับ เพื่อ มาจับปลานะครับ แล้วก็หา location ถ่ายหนังผีกันนะครับ แล้วตอนที่ผมมาก็เป็นวันพระนะครับ แล้วก็เป็นตอนกลางคืน ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเดือนนี้แหละนะครับ เพราะว่าจะมีพวกกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆออกมาเดินนะครับ พอผมไปถึงตรงศาลที่ผมเลยโค้งผ่านมานะครับ ผมเอาแหลนแทงปลาช่อนไปตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับศาลนั้นพอดีครับ เป็นศาลเจ้าที่ทุกคนนับถือมากเลยครับ ก็มีเสียง กรี๊ดดังขึ้นมานะครับ แล้วก็ลมก็หยุดหมุนหยุดไหลอะไรเต็มที่เลยครับ จนไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงขำกับเสียงกรี๊ดนั้นนะครับ ผมก็ได้ยินคนเดียวเพราะว่าผมหันไปถามตากล้องแล้วตากล้องก็ ไม่ได้ยินเหมือนกับผมนะครับผม ก็เลยชวนตากล้องนะครับกลับแล้วยังไม่บอกตากล้องว่าผมได้ยินอะไร แล้วตอนนี้ผมพายเรือกลับนะครับ เรือก็โดนโน้มไปตรงฝั่งตลิ่งที่อยู่ฝั่งศาลตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็มีเสียงเขย่าต้นไม้แล้วก็วิ่งตามตลอดเวลานะครับ มันทำให้ผมเรียกที่นี่ว่าป่าอาถรรพ์นะครับเพราะว่า ของที่นี่นะครับและเขาแรงมากเลยนะครับเขาเวลาผมมาของมาเอาของมาเอาต้นไม้อะไรผมก็ต้องขอเขาก่อนตลอดนะครับ เพราะว่า คลองนี้นะครับก็มีเรื่องเล่ามากมายเลยนะครับแถมยังเป็นที่อยู่ของจระเข้ เยอะมากเลยนะครับสมัยก่อนนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตลิ่งตอนน้ำแห้งนะครับก็จะมีโพรงของจระเข้เต็มไปหมดเลยนะครับ และไม่แน่ว่าอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ด้วยก็ได้นะครับในคลองแห่งนี้ โอเค ความน่ากลัวก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแต่ผมจะเกริ่นแค่คร่าวๆเท่านั้นเราไปหาสัตว์กันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับแล้วก็ สัตว์ไม่ค่อยออกมานะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าทางหน่วยงานนะครับหน่วยงานหนึ่งนะครับผมจะไม่บอกว่าเป็นหน่วยงานอะไรแต่เป็นหน่วยงานราชการ ครับเขาได้มาขุดลอกคูคลองครับทำให้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติของป่าชายเลนไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการยึดพื้นที่คืนเพื่อปลูกป่านะครับแล้วก็จะมาปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่นะครับเพื่อให้เรือของหน่วยของเขานะครับเข้ามาในคลองได้สะดวกนะครับ ก็เลยทำให้ระบบนิเวศต่างๆไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วก็สัตว์น้อยลงมากกว่าเดิมนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเทนสุเกะนะครับจากช่อง Exo keeper นะครับถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะครับหรือว่าอยากให้ผมไปเดินที่อื่นอีกที่แบบมีสัตว์เยอะมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปด้วยนะครับแล้วผมยังติดค้างเรื่องหา ช้อนปลาจากลำธารธรรมชาตินะครับก็ไปเจอกันในครั้งหน้านะครับผมจะแก้ตัวให้ทุกคนดู โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมเทนสุเกะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ